นะครับ อยู่ผม วันนี้มาอยู่ที่ นะครับ ร้านทุเรียน เจมินนะครับอยู่ตรงหน้า โรงเรียน TOA นะครับนี่ครับผ่านไปทางนี้ เป็นทุเรียนเอามาจากไหนพี่
ของจันทบุรีครับ
ทุเรียนจันทบุรีนะครับนี่ครับปอกกันสดๆเลยนะครับ นี่ ไม่ต้องถามนะครับการันตีการขายนี่ดูเปลือก นี่
ใช่ครับ
โอ้นี่ปอกกันสดๆเลยนะฮะนี่ครับ
แก้ว
เขาบอกว่าที่นี่มีพิเศษคือ ขายเป็นกล่องร้อยนะครับนี่ฮะไม่ต้องชั่งกิโลลูกเป็นละ200
ใช่ครับ
300ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
100ก็กินได้นะครับมาที่นี่
ใช่ครับมี100 ก็กินได้ครับ
นี่100เดียวก็กินได้นะครับนี่
เนื้อเหนียวนุ่มครับเปลือกบางครับ
ดูนี่ฮะ มาจากจันทบุรีเลยนะครับสดใหม่ทุกวัน
ตามพาไปดูร้านนู้นด้วยก็ได้ตาม ไปดูร้าน
ตรงนี้เป็นที่เก็บทุเรียนใช่ไหมครับพี่
ใช่
โอ้นี่ครับโอ้โห นี่นะครับ นี่นะครับดูคลังทุเรียนของพี่แกเอามาทุกวันใช่ไหมพี่
ใช่ครับลง
อ๋อจะมีคนวิ่งไปวิ่งมาส่ง
ใช่ครับ ใช่ครับมีรถมาส่งครับมาส่ง
อ๋อมีรถมาส่งให้
ครับลงทอยรอวันครับสลับ
อันนี้เป็นช่วงเปิดสวนใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้เป็นเปิดฤดูกาลของจันทบุรีครับ
อ๋อ ช่วงเปิดสวนนะครับนี่ครับทุเรียนข้างในเต็มเลยนะครับนี่เดี๋ยวพาไปดูทีนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวพาไปดูเขาบอกมีกล่องละ100
ในร้าน ใช่ครับ
นี่ปะ มาเขาบอกมีกล่องละ100พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อันไหนครับกล่องละ100
จะเป็นตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ เนื้อสวยๆเลยนะคะ
โอ้นี่นะกล่องละ100นะครับนี่ฮะ กล่องละ100นะครับ ขายดีขายหมดทุกวัน
หมดทุกวันค่ะ
อันนี้คือผมมาตามเพจนะครับมาจากกลุ่มนะครับจะมีกลุ่มนางรองกลุ่มหนึ่งนะครับเวลา อะไรเราจะโพสต์เข้าไปให้แบบเหมือนกับว่า เป็นชวนนะเนาะ เป็นร้านทุเรียนเจมินไอคนนี้คือเจมินใช่ไหมฮะโอ้นี่ครับเจนะครับผมก็คิดว่าโอ้นี่ยังสาวๆอยู่เลยนะครับ
ใช่ค่ะเจมิน อ่า
นี่ฮะกล่องละ100 บาทนะครับพี่รับโทรศัพท์ก่อนก็ได้นะ นี่นะเป็นกล่องละ100นะครับ ถ้าขายเป็นโลละ เท่าไหร่นะพี่โลละ150ใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าเป็นลูกตอนนี้นะตอนนี้นะคะวันนี้ก็คือโลละ150 ค่ะ
อ๋อ ไอแบบนี้ขายยังไง
อ่า
แบบนี้ช่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแบบนี้จะเป็นเนื้อคัดพิเศษค่ะคุณพี่
อ๋อเนื้อคัดพิเศษ
อันนี้กล่องครึ่งกิโลค่ะ
อันนี้เท่าไหร่
ครึ่งกิโล250ค่ะ
อันนี้ 250เนื้อล้วนๆนะครับ 250
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นตัวนี้คือจะเป็นเนื้อ1 กิโลเป็นเนื้อคัดพิเศษก็คือกล่องละ490 บาทค่ะ
กล่องละ100เนาะ โอเค นี่นะครับก็เป็นทุเรียนกล่องละ100 บาทนะครับนี่ฮะ นี่ นะครับ ดูนะครับเนื้อเน้นๆเลยนะครับ พี่แกก็ เติมตลอดทั้งวันนะครับทุเรียน ขายได้ หมดไปก็เติมนะครับสดๆใหม่ๆนะครับอย่างที่ให้เห็นนะครับก็ปอก ใส่กล่องมาวางกันสดๆตลอดเลยนะครับ ถามแกว่าเติมไปกี่รอบแล้วแกบอกจำไม่ได้แล้วนะครับวันหนึ่งก็ยอดขายก็ เยอะพอสมควรนะครับ นี่นะฮะดูสิครับภูใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองชิมครับ
เลยครับ
สวัสดีค่ะ
จะชิมให้ดูเลยนะฮะ
ชิมอันนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อค่ะพิเศษ
อ๋อครับไม่ผมซื้อ
ชิมไหมพี่ อ๋อ
ผม
โอเค
จะซื้ออันนี้แล้วผมจะจ่ายนี่เลยเราไม่ได้กินฟรีนะครับเรามาซื้อแล้วนี่นะฮะ100นะครับ100 เดียวกินได้เนี่ยฮะ ดูตามมา
นี่น่าจะเป็นเนื้อไก่ฉีก
อ๋อ
เอาเรื่องค่ะพี่
นี่ฮะดูนะ ไก่ฉีก นะครับเนื้ออะไรนะ
เนื้อไก่ฉีกค่ะ
ก็บอกเนื้อไก่ฉีกตรงนี้มันจะเหมือนอกไก่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหมือนอกไก่นะครับ
สวัสดีค่ะ
กรอบฮะเหนียวนุ่ม อย่างกับที่พี่เขาบอกเลยนะฮะ
รู้นี่แหละ
เลือกเลยครับนี่
สวรรค์ชัดๆเลย ตอดชัดๆเลยใช่ไหม
นี่นะ
ขอบคุณนะคะ
ดูเนื้อนะ ผมไม่
อันนี้เหรอ
ทุเรียนอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะ
อันนี้เป็นโลเหรอใช่ค่ะเป็นเนื้อกิโลค่ะพี่
แต่ชอบกินอยู่นะฮะ ดูเม็ดนะฮะ ดูเม็ดครับเม็ดนิดเดียว
ตอดชัดๆเลย
นี่นะฮะ
ขอบคุณนะคะ
ดูฮะ ทุเรียนสดๆใหม่ๆมาจากสวนเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะตรงๆจากสวนเลย
100ก็เกือบอิ่มแล้วยังมีอีกที่นี่อีก แล้วนี้อุดหนุนนะฮะ เปิดนานยังพี่
เปิดได้ 3-4 ปีแล้วค่ะ
กี่ 3-4 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
แป๊บเดียวเป็นจีแล้วนะครับ อร่อยครับ100 บาทนี่คุ้มเลยนะครับ เมื่อกี้เขาซื้อไปกี่กล่องเมื่อกี้
ลูกค้าใช่ไหมคะ ลูกค้าสองกล่องค่ะเมื่อกี้
สองกล่องก็กินได้ฮะ เนี่ยเอากล่องไหนอีกกล่องนึง
ไปกินรถเลยไม่เห็น
ฮะ เม็ดเล็กด้วยนะฮะ
เห็นที่สูงก็อย่างตัวที่สูงมากค่ะ
กล่องนึงก็จะจุกนะฮะ อร่อยไหม100 เดียว
คุณกินแล้ว
บอกขายดีนะฮะ นี่นะฮะก็เป็น อันนี้เดี๋ยวให้ตากล้อง เดี๋ยวเอาอันไหนอีกกล่องหนึ่งอ่ะ
เอาแยกหมูไปวางผืนข้างล่าง
นี่ไหนกล่องไหนอ่ะ นี่นะฮะกล่องละ100นะครับ
แล้วนี่ แม่เรา
นี่ อันนี้
ก็นั่นแหละ ก็เลยแล้วเลือกอันนี้ไว้
นี่นะฮะเป็นบรรยากาศในร้านนะครับ ขายแบบขายทุเรียนอย่างเดียว
ใช่ค่ะช่วงนี้
อย่างอื่นไม่ได้เอามาเนาะ
ใช่ค่ะช่วงนี้ยังไม่มีค่ะ
อ๋อแล้ว
ปกติจะมีเงาะมังคุดอะไรอย่างนี้มีหมด
อ๋อ
เงาะมังคุดสลัดใช่ค่ะมีค่ะ
มีผลไม้อย่างอื่นด้วยแต่คือเขายังไม่ได้เก็บ
ใช่ใช่
เนี่ยครับมาอุดหนุนได้นะครับที่ร้านเจมินนะครับฝากเบอร์โทรไหมนี่ฮะ064ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ064-779-8083ค่ะ
นี่นะครับผ่านไปผ่านมานะครับหน้าโรงเรียน TOA นะครับ ใครที่เข้ามานะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจของจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับ ทางนู้นก็พี่แกปอกกันสดๆเลยนะครับมือปอกนะครับ นี่นะ มาได้นะครับไหนได้ยัง
ก็ใหญ่
เรื่องอะไร
นี่ฮะเลือกไม่ถูกนะครับมัน <laughs> เพราะว่า มันน่ากินทั้งหมดเลยนะฮะ
ไม่จะเอาอันนี้
คือเลือกไม่ถูกนะครับ
เยอะมาก
ถ้าอันนี้ก็มันก็ใหญ่เลยนะเอานี่ดีกว่า
อันนี้ต้องเซียนจริงๆนะครับใคร ถ้าเคยจับชั่งน้ำหนักมือเนาะจะรู้เลยว่าอันไหนมันหนัก
ใช่ครับ
เป็นสามกล่องแล้วไง
แต่ ฮะ
พี่อันหนึ่งอายแม่อันหนึ่ง
นี่นะครับ3กล่องจัดไปเลยนะครับ
สามคน
เป็นเนื้อสวยเลยพี่แต่มันแค่
อันนี้น่ะกินไปแล้ว
อะไรพี่
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับนี่ครับเป็น3กล่อง
เชิญเลยครับ
นี่ฮะ
เชิญได้เลยครับ
3กล่องอันนี้300นะครับผมแต่ผมไปกินต่อ นี่ไปกินที่นี่เลย อร่อยดีเราจะรบกวนแม่ค้านะฮะ
กินแบบฟินๆเลย
จ่ายไปก่อน 300
เลือกได้เลยนะคะ
นี่ครับ นะครับ เติมอยู่เรื่อยๆใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะทำเติมเรื่อยๆใช่ค่ะ
อ๋อยังเติมอยู่เรื่อยๆนะครับไม่มีหมดนะฮะถ้าไม่หมด
ส่วนมากก็หมดนะคะ
หมดใช่ไหมไม่มีค้างคืนเนาะ
ส่วนมากจะบางทีก็ไม่มีค้างคืนค่ะจะขายวันต่อวันค่ะ
ใช่ วันต่อวันนะครับเนี่ยครับอร่อยฟินอินยันลูกบวชนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับพี่อ่ะ นี่ครับ นะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับก็ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ฝากอุดหนุนเจมินนะครับทุเรียนอะไรนะ
ฝากหน่อยนะครับ
ร้านเตียนเจมิ
ทุเรียนเจมิ
ทุเรียนนี่แหละ
นค่ะ
นนะฮะมาอุดหนุนกันได้นะครับเรามีผลไม้อย่างอื่นเข้ามาตามฤดูกาลเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะตามฤดูกาลเลย
มีเงาะพี่
อร่อยนะครับเนื้อ กรอบนะฮะนุ่มอร่อยนะครับขอบคุณเจมินมากนะครับ
ใหญ่ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝากร้านด้วยนะครับหน้าโรงเรียน TOA ครับผม
ครับนี่
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
กินคนนี้ ลูกเล็กแต่สีสวยครับเนื้อดีครับรับประกันเนื้อนะครับ โอ้ฝีมือครับไม่ธรรมดา นะครับฉีกกันเลยนะครับ
โอ้โห
โอ้ สีวางให้ดู
อันนี้ก็ไปกล่องละ100
ใช่ครับตรงนี้ภูเล็กทำกล่องละ100หมดเลยครับเป็นเนื้อแก่พี่รับประกันครับเนื้อเหลืองทุกลูกครับ
นี่นะครับ โอเค